กิ้งกือ แมงแสนตีน ผู้พิทักษ์เล็ก ๆ แห่งผืนป่า เมื่อเอ่ยถึงกิ้งกือ หลายคนอาจรู้สึกขนลุกหรือหวาดกลัว เพราะรูปร่างที่มีปล้องมากมายและขานับไม่ถ้วน แต่แท้จริงแล้ว สัตว์เล็กชนิดนี้ไม่ได้มีอันตรายอย่างที่เข้าใจกัน ตรงกันข้าม กิ้งกือหรือคนไทยเรียกติดปากว่า แมงแสนตีน กลับเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่สำคัญยิ่งต่อระบบนิเวศและความสมดุลของธรรมชาติ กิ้งกือจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ขาปล้อง ชั้นดิโพลโพดา แม้จะถูกนำมาเล่าในสารคดี แมลงสยาม แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แมลง หากแต่เป็นสัตว์ที่มีลำตัวแบ่งเป็นปล้องชัดเจน แต่ละปล้องมีขาถึงสองคู่ เมื่อเติบโตขึ้นผ่านการลอกคราบ ปล้องและจำนวนขาก็จะเพิ่มขึ้น ทำให้บางชนิดมีขามากจนนับไม่ถ้วน ก่อให้เกิดชื่อเรียกขานที่น่ารักว่า แมงแสนตีน สิ่งที่มักสร้างความเข้าใจผิด คือการเปรียบกิ้งกือกับตะขาบ ทั้งที่ทั้งสองแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กิ้งกือเป็นสัตว์ที่กินเศษซากพืช เดินช้า ไม่ก้าวร้าว และป้องกันตัวด้วยการม้วนขดเป็นวงกลม และปล่อยสารเคมีมีกลิ่นฉุน ในขณะที่ตะขาบเป็นนักล่าที่เดินเร็ว กินสัตว์เป็นอาหาร และมีพิษกัดเจ็บ กิ้งกือจึงไม่ใช่สัตว์อันตรายต่อมนุษย์ แต่กลับถูกเหมารวมและหวาดกลัวเพียงเพราะรูปร่างที่ไม่คุ้นตา
วิถีชีวิตของกิ้งกือผูกพันกับผืนดินและความชื้น มันมักอาศัยอยู่ใต้กองใบไม้ผุ เศษไม้เน่า หรือใต้หิน เพื่อหลบแสงแดดและรักษาความชุ่มชื้น กิ้งกือออกหากินในยามค่ำคืน โดยกินใบไม้ร่วงและเศษซากพืชเป็นอาหาร สิ่งที่มันขับถ่ายออกมาจึงกลายเป็นอินทรีย์วัตถุที่ช่วยปรับปรุงคุณภาพดิน ทำให้ดินร่วนซุยและอุดมสมบูรณ์ บทบาทของกิ้งกือในระบบนิเวศจึงยิ่งใหญ่กว่าขนาดตัวที่เห็น มันทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายที่ช่วยหมุนเวียนธาตุอาหารกลับคืนสู่ผืนป่า อีกทั้งยังเป็นอาหารให้แก่สัตว์อื่นๆ เช่น นก กบ หรือตะกรวด เรียกได้ว่า กิ้งกือเป็นทั้งผู้ผลิตปุ๋ยธรรมชาติ และเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตาม กิ้งกือก็มีวิธีป้องกันตัวเองจากภัยคุกคาม แม้จะไม่มีกำลังหรือพิษร้ายเหมือนสัตว์นักล่า แต่ก็สามารถปล่อยสารเคมีที่ทำให้ศัตรูแสบตา หรือผิวหนังระคายเคือง สารนี้แม้จะไม่ร้ายแรงต่อมนุษย์ แต่บางครั้งอาจทำให้เกิดรอยดำบนผิวได้หากสัมผัสโดยตรง เมื่อมองลึกเข้าไปจะพบว่ากิ้งกือไม่ได้เป็นเพียงสัตว์เล็กน่าขนลุกอย่างที่หลายคนมอง แต่คือผู้พิทักษ์ที่ช่วยดูแลรักษาความสมดุลของป่าและดิน การเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันอย่างเข้าใจ จึงไม่เพียงแต่ลดความกลัวในใจของเรา หากยังเป็นการเปิดมุมมองใหม่ให้เห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่คอยทำหน้าที่สำคัญโดยไม่เรียกร้องความสนใจ เรามาทำความรู้จักกับกิ้งกือที่พบได้ในประเทศไทยกันค่ะ กิ้งกือที่เราพบในประเทศไทยนะคะ ได้แก่กิ้งกือขน กิ้งกือกระบอก กิ้งกือตะเข็บ และกิ้งกือกระสุนค่ะ กิ้งกือขน เป็นกิ้งกือขนาดเล็กที่มีลักษณะเฉพาะตัว คือ มีขนแข็งปกคลุมทั่วลำตัว ซึ่งใช้เป็นกลไกป้องกันตัว โดยขนเหล่านี้มีหนามและตะขอที่สามารถหลุดร่วงและพันเข้ากับส่วนขาหรือปากของแมลงนักล่า ทำให้แมลงนักล่าเคลื่อนไหวไม่ได้ แม้ว่าลำตัวจะนิ่มและไม่มีโครงกระดูกภายนอกที่แข็งแรง แต่กิ้งกือขนก็มีวิธีการหลบหนีที่รวดเร็วเมื่อถูกคุกคาม กิ้งกือกระบอก มีลักษณะลำตัวยาวทรงกระบอก และมีจำนวนปล้องมาก มักพบได้ในระบบนิเวศป่าไม้ ซึ่งทำหน้าที่สำคัญเป็นผู้ย่อยสลายซากอินทรีย์วัตถุในดิน ช่วยเพิ่มสารอาหารและความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดิน โดยในประเทศไทยมีการค้นพบกิ้งกือชนิดใหม่ๆในกลุ่มนี้อยู่หลายชนิด กิ้งกือตะเข็บ กิ้งกือตะเข็บเป็นกิ้งกือขนาดเล็ก ลำตัวแบน มีปล้อง ยี่สิบ ปล้อง ไม่มีตา ใช้หนวดในการรับความรู้สึก มีหนามเล็กๆ ยื่นออกมาสองข้างทุกปล้อง อาศัยอยู่ในดินเหมือนไส้เดือน กินซากพืชเน่าเปื่อย อินทรีย์วัตถุ และตะไคร่น้ำเป็นอาหาร ซึ่งมีประโยชน์ช่วยบำรุงดินและเป็นปุ๋ยธรรมชาติ กิ้งกือกระสุน มีลักษณะตัวอ้วนป้อม ลำตัวสั้น มี สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปล้อง และมีขาจำนวนมาก เมื่อตกใจหรือถูกคุกคาม จะขดตัวกลมเหมือนลูกกระสุน เพื่อป้องกันตัว ชื่อเรียกอื่นๆ คือ กระสุนพระอินทร์ หรือ แมงมดชิด ชอบอาศัยในพื้นที่ชื้นแฉะ เช่น ป่าดิบชื้น กินซากพืชและซากสัตว์เป็นอาหาร มีบทบาทเป็นผู้ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในธรรมชาติ ถ้าไม่มีกิ้งกือ ป่าของเราคงจมอยู่ใต้กองซากใบไม้ที่เน่าเปื่อยช้าๆ บทบาทของพวกมันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความยั่งยืนของระบบนิเวศป่า พวกมันช่วยควบคุมความหนาของชั้นใบไม้ที่ร่วงหล่น ทำให้เกิดการไหลเวียนของน้ำและอากาศในดิน ช่วยลดการสะสมของคาร์บอนในชั้นดิน และสร้างที่อยู่อาศัยให้กับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอื่นๆ แม้จะมีประโยชน์ แต่ในบางครั้งที่สภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช่น ฝนตกหนักผิดปกติ กิ้งกือบางชนิดอาจอพยพเข้าสู่บ้านเรือนหรือแปลงเกษตรจำนวนมาก ทำให้ถูกมองว่าเป็นศัตรูพืช อย่างไรก็ตาม กิ้งกือส่วนใหญ่ไม่ได้ทำลายพืชที่มีชีวิต แต่เพียงแค่หาที่พักพิงเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์จึงใช้กิ้งกือเป็นดัชนีชี้วัดสุขภาพของดินและป่าที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะพวกมันตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตได้ไว จากสัตว์ที่ถูกเข้าใจผิด สู่การค้นพบว่าแท้จริงแล้วมันคือวิศวกรระบบนิเวศที่ทำงานอย่างหนัก เบื้องหลังความเชื่องช้าของมันคือความมั่นคง ความเรียบง่ายของมันคือความสมดุล พวกมันคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่สำคัญที่สุด บางครั้งก็เป็นสิ่งที่เล็กที่สุดและซ่อนตัวอยู่ใต้เท้าของเรา ครั้งต่อไปที่คุณเห็นกิ้งกือ จงจำไว้ว่า คุณกำลังมองเห็นสัตว์ยุคโบราณที่ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อรับประกันว่าโลกใบนี้จะยังคงเขียวชอุ่มและมีชีวิตต่อไป โลกใต้เท้าของคุณมีความซับซ้อนและน่าทึ่งกว่าที่พวกคุณคิดเสมอ